เอศักดาคม เอส ดี วัน Thailand Hello Solar เขาบอกให้แก้เรื่องครูหมอโนรา
ใช่ค่ะหนูแก้หนูไปดูหมอมาแล้วทีนี้เขามาทำให้
นี่ แล้วเขาบอกเราเป็นครูหมอโนรา
ค่ะ
เขาอยู่ไหน
เขาขี่คอน้องปลาอยู่นั่งอยู่บนไหล่ซ้าย
คุณรู้สึกหนักไหม
ข้างนี้เป็นตลอดทั้งข้าง
ผมจับไม่เจอชีพจรเขาอะ
เดี๋ยวเขายังไม่ตุย
จริง ผมจับไม่เจอชีพจรเขา ยายจะเอาอะไร ยายแต่ทำนิสัยไม่ดีอย่างนี้ดิ ยายจะเอาอะไรยายพูด
ยายทรมานเหรอ
ตอนนี้ยายกำลังยุ่งกับร่างร่างหนึ่งที่เขามีเจ้าของแล้ว ยายเข้าใจป่ะ
ก็มันให้กูแล้ว
ลำไม่ดูอยู่ข้างในอะ
อะไรนะ
แบบลำอยู่ข้างในอะค่ะพี่
ลำอยู่ข้างใน
ใช่
รู้สึกถึงคุณยายชัดเจนมากคุณยายที่มาให้น้องเคี้ยวปากเนี่ยชัดเจนมากและอยู่ที่นี่มาก่อนแน่นอนยายคนนี้
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะ
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
ฮะวันนี้เนี่ยเรามากันอยู่แถวใกล้บ้านเลย
ใช่
ใกล้บ้านเลยดอนเมือง
ดอนเมืองเดินสามก้าวก็ถึงแล้ว
ไม่ไม่ใกล้บ้านหนูนะใกล้บ้านพี่อ่ะ
ใกล้บ้านพี่ใกล้บ้านพี่อ่าเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเคสในรายการ
ค่ะ
The Sixth Sense On Air ครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยตายไปแล้ว
เธอคงจำได้จากลิสต์คำว่าว่าวที่ขาดลมใช่หรือไม่ มันแปลว่ารอตายใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะขับรถ ไม่ว่าจะคลอดลูก ไม่ว่าจะอะไรทั้งนั้น มันจะรอตาย มันจะมีเหตุให้เขาตายอยู่เสมอ
เขาพูดมาคำหนึ่งพี่เจเมื่อกี้เลย
ว่า ว่า
มันบิดพลิ้วสัญญากู เหมือนจะมาไม่มาเจ
ใช่พี่ผู้หญิงแต่ไม่ยอมพูดอะ
เออ ตั้งโต๊ะ
ตั้งโต๊ะเคลียร์เลยได้ไหม เรื่องราวในวันนั้นเนี่ย
ก็หนักเอาเรื่องอยู่นะ
อาจารย์โอได้บอกกับทาง น้องเข้าไปว่า
ครับ
มันจะหายไปแป๊บเดียว
อ่า
แล้วมันก็จะกลับมาวันนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะนี่ไม่ใช่หลังนั้นนะที่เขาอยู่แต่เดี๋ยวเราจะขับรถไปดูกัน
อืม อ่า
แต่เรามาตรวจสอบหลังนี้ก่อนว่าทิ้งร่องรอยอะไรไว้บ้าง
ได้เลย
อ่าเขาบอกนะว่าอะไรนะต้องมีหลักฐานอะไรต้องมีร่องรอย
ต้อง ต้องมีร่องรอย
อ่ะเชิญครับคุณปาคุณหมิวครับมา
เชิญค่ะด้านนี้เลยสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
ั
มา
บอาเชิญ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 
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เรื่องราว
ค่ะ
ที่เราต้องกลับมาแต่เรื่องราวในวันนั้นเนี่ยคือ เรามีการให้แก้โดยการที่
ไปไหว้ครูหมอไป
ไปไหว้ครูหมอครูหมอครูครูหมอโนรา
ทำพิธีให้มันถูกต้องครูหมอโนรา
อ่า
ก็ไม่รู้น้องไปทำหรือยัง
อ่าฮะส่วน
ยังค่ะ
ยังใช่ไหม
ยังนะยังไม่ได้ทำนะ
อืม
ส่วนอาจารย์โอก็ทำพิธีเคลียร์ออกไป
ค่ะ
แล้วเป็นไงมันไม่ดีขึ้นเนาะ
คือตอนหนูกลับมาได้ประมาณสองเดือนดีขึ้น แล้วพอหลังจากนั้นใช่ค่ะ
ดีขึ้นสองเดือน อือฮึ
พอหลังจากนั้นก็กลับมาเป็นอีก แบบเหมือนพอวันพระหรือวันโกนกลับมาเคี้ยวปากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเดิม
เคี้ยวปากเพราะตอนนั้นคุณเห็นอะไรมาครับ
เห็นคนแก่ค่ะ
มีคนแก่
คุณยายแก่ๆเคี้ยวหมาก
กับ กับ
อ่าหนูจำไม่ได้แล้วอ่ะพี่
กับครูหมอ
อ้อครูหมอโนราใช่
ถูกไหมคุณมาถึงตรงนี้คุณยังเห็นคุณยายเคี้ยวหมากอยู่ไหม
เห็นและเห็นในบ้านด้วยแต่เขาไม่ได้แบบว่าเขาไม่ได้แบบว่าอยู่ทุกที่นะพี่เจหนูรู้สึกว่าเขาอยู่บริเวณชั้นสอง
อุ้ย อ่า หลังจากที่พี่โอทำพิธีให้แล้ว อาการชักก็ยังมีอยู่
ชักยังไม่เป็นแต่เป็นแบบเคี้ยวปากแต่
ตอนนี้มีอาการเคี้ยวหมากแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แปลว่าหลังจากที่ทำต่างๆนานาแล้วคุณยังมีเขาเรียกรถล้มอีก
มีค่ะเป็นครั้งหนึ่งใช่ค่ะ
ไม่รู้ตัว
ใช่ใช่รถล้ม
ขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเป็นไง
คือไม่รู้สติล้มแล้วพอมีคนมาช่วยแล้วก็รู้
อืม
รู้ก็คือล้มแล้ว
เหรอ
ล้มปุ๊บแล้วเขาก็ลงไปนั่งเล่นเล่นดินเล่นทรายเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เล่นดินเล่นทรายอยู่
อุ้ย
เนี่ยน้องเขาบอก
นี่น่ากลัวนะ
คนไปด้วยล้มกันบ่อยมาก
อ่าฮะเมื่อกี้
ส่วนมากจะล้มกับลูก
อ่าฮะลูกอายุเท่าไหร่แล้ว
เก้าขวบ เก้าขวบค่ะ
เก้าขวบคุณบอกว่ามีคนแก่อยู่กับเขา
อยู่กับเขาแต่ว่าไอ้ลงไปนั่งเล่นดินเนี่ยหนูว่าอาจจะ ไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นคนแก่
อ่า
แล้วก็อาจจะเป็นพฤติกรรมที่มาจากจิตวิทยาหรือทางสุขภาพจิตเขาด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
อันนี้มองมองคนละมุมกับการเคี้ยวปากนะแต่การเคี้ยวปากเนี่ยหนูยังไงหนูก็เห็นคนแก่ทับร่างเขา
อืมอืมอืม โอเคอาจารย์โอครับบ้านหลังนี้หันหน้าทิศอะไร
ทิศเหนือหลังเพียงใต้
ทิศ หลังพิงใต้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
ระหว่างที่เขาอยู่เนี่ยกี่ปีแล้วที่นี่
หนูอยู่มาสองปีค่ะ
อยู่มาสองปีระหว่างที่อยู่สองปีเนี้ยมีอะไรที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ไหม
ถ้าถามเอาฮวงจุ้ยแบบห้องแถวนี่มันยากจริงๆนะพี่เจเพราะมันติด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 กัน
อืม ครับ
อ่ะงั้นต้องมาดูสภาวะ ภายนอกจะโดนแน่นอน
อืม
อ่าเพราะมันมีหลายอย่าง
เอาเอาง่ายๆนี่นี่ก็มีธนูลมมาหนึ่งชิ้นอ่าฮะ
เทนูโลม อ่ามีเหลี่ยมมีมุมโอ้หลากหลายครับ
ครับ
แต่ว่าจะทำให้เป็นลักษณะของเหมือนมีอะไรแฝงเนี่ยมันก็ อีกประเด็นหนึ่งพี่เจ
ครับผมแยกกันนะไม่เกี่ยวกับชัยภูมิ
เดี๋ยวเรา
ขอบคุณค่ะสปอน
ขอบคุณครับสปอนเซอร์
เซอร์
เซอร์
ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับหรือ
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
คนที่ร่วม donate หรือสนับสนุนรายการนะฮะก็เพื่อที่จะทำให้เราได้ไปต่อได้ไป
ครับ อือฮึ ครับ
ใช่
ไกลมากขึ้น่นะ
ใช
ขอขอบคุณเอศักดาคมค่ะ
แกสนับสนุนเรารายการมาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยจนถึงปัจจุบันโดยที่ว่าก็ไม่ต้องขายอะไรแต่
ค่ะพี่ สิบปีเลยอะ
ไม่ได้ไม่ได้มาบอกว่าพี่เอรวยแล้วแจกเงินนะแต่พี่เอเป็นคนทำบุญตลอดครับ
ค่ะ ใช่
อ่าฮะ
ถ้าคุณติดตามแกนะคุณจะเห็นว่าแกสร้างเจดีย์
อืม
อือฮึ
สร้างนู่นสร้างนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ครับ
รวมทั้งตอนนี้แกก็สนับสนุนรายการเรา
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้บอกนะ
ครับ
ว่าสนับสนุนรายการเราแล้วชีวิตจะดี
ค่ะ
อือฮึ
แต่ชีวิตแกดีจริงๆคนที่เรามาช่วยเราไม่เคยเก็บตังค์
อืม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นก็เหมือนว่าคุณได้ช่วยเหลือเขานั่นแหละ
ใช่
ครับผม
เออเพราะฉะนั้นนะพี่เอศักดาคมขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
ที่อยู่กับเรามานานแสนนานขนาดนี้
ะ
<laughs> ขอขอบคุณ เอส ดี วัน Thailand
เป็นร้านแต่งรถที่ครบวงจรเลยพี่เจ
อ่า
แล้วตั้งอยู่บนเส้นพันนกตัดใหม่
มีอุปกรณ์ตกแต่งรถมากมายเลยอ่าแล้วก็พร้อมให้บริการครบวงจร
ครับผม walk in เข้าไปได้ เลยเพราะเขามีอุปกรณ์พร้อมแล้วแล้วก็มีช่าง
Walk in ได้เลย ใช่ ครับ
ไว้คอยที่จะดูแลคุณที่โดดเด่นมากๆเลยเนี่ยนะ
อืม
ค่ะคืออะไรพี่
เขาเรียกว่า roller lid
คืออะไรอ่ะ
อ่า roller lid เนี่ยคือใครที่มีรถกระบะเนี่ย
อ่า
roller lid เนี่ยมันจะเป็นหลังคาที่ปิดด้านล่างของกระบะครับสมมตินี่กระบะใช่ไหม
อือฮึ
อ่า
มันก็ปิดกระบะไปเลย
อ่
ค่ะ
แล้วฝนตกเห็นไหมมันก็ไม่เปียกเข้าไปติดตามได้เลยนะที่เพจ
า
เอสดี
เอส ดีวัน Thailand
วัน Thailand ครับผม
ขอขอบคุณ Hello Solar ค่ะ
คิดจะติดโซลาร์เซลล์คิดถึง
อ่าฮะ
Hello Solar
ฮัลโหลโซล่า
ค่ะ
เลยผมบอกเลยนะฮะเขามีตั้งแต่สาม ห้า สิบ
อ่า
อือฮึ
ไปจนถึงระดับโรงงานเลยคุณสามารถติดตั้งได้ไม่ว่าคุณมีค่าไฟขนาดไหน
โอ้โห ค่ะ
ไม่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเราก็จัดให้คุณได้
อ่าฮะ ครับ
เห็นว่าผ่อนได้ด้วย
ผ่อนได้ด้วยครับผ่อนกับธนาคารเลยเหมือนถ้าคุณอยากจะผ่อนคุณก็ลองดูว่าเวลาคุณกู้ซื้อรถคุณกู้ยังไง
เออ อ่
อ่า
ลักษณะการผ่อนก็เป็นแบบนั้น
า ลักษณะเหมือนกัน
อ่าฮะ
อ่าก็อยากติดโซลาร์เซลล์คิดถึง Hello Solar ครับผมโทรเลยแผ่นทองอากงเฮ่งเจียฉีเทียนต้าเซิงผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้าดินที่ออกจากศาลเจ้าฉีเทียนต้าเซิงประเทศฮ่องกงโดยทางศาลเจ้าได้ทำร่วมกับรายการ
ค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีและได้ทำพิธีจากศาลเจ้าประเทศฮ่องกงโดยนักพรต ด้านหน้ามีคำอวยพรมงคล ให้นำพาซึ่งสิ่งมงคลพันประการทั้งด้านโชคลาภเจ้านายเมตตาโชคดีในทุกๆเรื่องด้านหลังประกอบไปด้วยยันและของใช้มงคลประจำตัวของอากงฉีเทียนต้าเซิน คทายู่อีเป็นสัญลักษณ์แห่งสิริมงคลจะส่งเสริมเรื่องของหน้าที่การงานได้ดียิ่งนัก น้ำเต้าเป็นสัญลักษณ์แห่งการป้องกันและเสริมโชคลาภได้เกือบทุกด้าน ลูกท้อสัญลักษณ์แห่งการมีอายุยืนยาว รัดเกล้าบ่งบอกถึงความมีสติในทุกขณะ กระบอง อาวุธวิเศษที่คอยปกป้องและต่อสู้กับธุรกิจการงานที่มีคู่แข่งเหมาะอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นแผ่นทองที่ครอบคลุมในทุกๆเรื่องจริงๆ สนใจบูชาแผ่นทองอากงฉีเทียนต้าเซิงรุ่นที่สอง ติดต่อได้ที่ ไลน์ at The Sixth Sense ที วี ของดีที่พวกเราคัดสรรอยากให้ทุกๆคนมีไว้ติดตัว และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ กดเลยจ้า
เขาบอกให้แก้เรื่องครูหมอโนรา
ใช่ค่ะ
เราก็ไปแก้เหมือนกัน
หนูแก้หนูไปดูหมอมาแล้วทีนี้เขามาทำให้
นี่ ไปดูหมอ
เดี๋ยว ดูหมอ
หมอดูทำให้
หมอดูทำให้
ยังไงอ่ะไหนคุณหมออ่ะ
อันเนี้ยค่ะพี่ เนี่ย
ฮะ
ไหน
แค่แบบเนี้ยแล้วเขาว่าตั้งแค่พวกอย่าง
ไม่ใช่
ก็คือตั้งธูปตั้งเทียน
เนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกครับขออนุญาตนะ
เป็นเขาบอกว่าเวลาวันอังคารให้ซื้อของมาตั้ง
อ๋อนี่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 
แล้วก็หมากพลูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแป้งด้วย
มีแป้งแล้วก็
มีน้ำเขียวน้ำแดงด้วยเหรอ
น้ำเขียวน้ำแดงแล้วก็อันนี้อะไรหมากพลู
ใช่ค่ะ
หมากพลูพี่
เหรอ
เขาทำเองหมดเลยค่ะ แล้วเขาว่าให้หนูไหว้เฉยๆ ยกมือไหว้แค่เนี้ย
อืม แล้วเขาบอกเราเป็นครูหมอโนรา
ค่ะ เขาบอกเป็นหิ้ง
หิ้ง
ฮะ
เป็นพานหิ้ง
ตั้งเหมือนตั้งหิ้ง
คุณดูดวงปกติ
ดูดวงปกติค่ะ
อ่าแล้วหลังจากนั้นเขาบอกเขาตั้งได้
เขาทั้งได้เขาทำได้
เดี๋ยวนะเขาบอกว่าเขาเห็นหรือเราไปถามเขาว่าทำได้ไหม
เขาบอกเขาเห็น แล้วเขา
เห็นอะไร
ก็บอกเกี่ยวกับโนรา แล้วเขาบอกเขาทำบ่อย เขาลงไปทำที่ใต้มั่งอะไรอย่างงี้
อืมแล้วก็ทำอันนี้มาให้
แล้วก็มีเปลี่ยนชื่อให้ที่ที่พี่เจบอกว่าชื่อเขาตกวันว่าวที่ขาดลมอะไรเงี้ยแล้ว
เปลี่ยนชื่อ อ่าหลวงลุงบอกว่า
อ่าใช่ใช่
ใช่
เป็น
ใช่
ค่ะแล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อให้
ชื่อว่าวที่ขาดลม
เขาก็เปลี่ยนชื่อให้
เขาก็เปลี่ยนชื่อให้อีก
ค่ะ
เอาแล้วทำไมหนูไม่ไปเปลี่ยนกับหลวงลุงอะ
เปลี่ยน
หนูยังไม่ได้ไปยังไม่มีคนพาไป
เปลี่ยนเป็นอะไร
หนูเปลี่ยนเป็นกฎชพร
พอทำแล้วปึ้ง
เป็นไง
เป็นไงดีขึ้นไหม
ไม่เลยค่ะเหมือนเดิม
หนักกว่าเดิมไหม
เหมือนเดิมก็ยังเป็นเหมือนเดิม มันโกนมันพระก็เป็นเหมือนเดิม
ครูหมอโนราเนี่ยคือหนูอะด้วยความอาจจะลืมเองด้วยคือลืมติดต่อให้น้องแต่หนูว่ามีคนที่เขาเป็นเป็นมันไม่ใช่ร่างทรงนะคะแต่เขาจะเป็นเหมือนคนทำพิธีของครูหมอโนราเลยของสายของสายโนราจริงๆทางภาคใต้ทางนครศรีธรรมราชแต่ว่าอันเนี้ย
อ่า อืม อืม
คิดว่าไม่มีค่าใช้จ่ายยกเว้นค่าของที่เขาจะต้องเอามาบวงสรวง
อืม
เออ
แต่จริงๆอะถ้าผมพูดนะของที่มาบวงสรวงนี่ก็แพงนะ
ก็แพงแต่แต่อันนี้ไม่รู้นะเดี๋ยวลองไปคุยกับเขาให้
อันนี้ที่หนูจะถามว่าแบบเหมือนถ้าพี่เขารับไปแล้วอย่างเงี้ยเขาหนูว่าเขาน่าจะปฏิบัติไม่ได้แบบเนี้ยมันมีทางอื่นไหม
แต่แต่ที่เคยเห็น
รับไปรับไปหมายถึงว่ากลัวไม่ทำใช่ไหม
เออใช่ค่ะ
เออ
อันนี้เดี๋ยวลองให้คุยกับเขาเพราะว่าเขาอะจะที่หนูเคยเห็นที่เขาทำอะคือเขาจะขอแค่ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยพี่เจเขาแล้วเขาจะให้หนูอะเปิดเพลงคือตอนนั้นหนูไปช่วยเขาไปช่วยแบบจะพัดจะผูกไปช่วยอะแบบว่าพักโรงแรมเดียวกันอะไรเงี้ยแล้ว
อืม อืม
เขาก็ให้เปิดเพลงของของโนราแล้วถ้าเรามีของโนราจริงๆที่เป็นครูหมอโนราจริงๆอะมันจะออกมาเองแล้วเราจะรำเองเราจะทำเป็นเองโดยที่เราไม่รู้ตัวมาก่อน
ใช่ค่ะ
เหรอ
เวลาหนูได้ยินเสียงเพลงจะเป็นเอง
เปิดเพลงครูหมอโนราหน่อยเพลงนี้ป่ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยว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 
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมโอเคอ่ะเดี๋ยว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 ค่อยเปิดผมอันนี้ไว้ละเพราะผมรำคาญเสียงมอไซค์มากเลย
ใช่
อ่ะมาบ้านหลังนี้ คุณเข้ามาคุณรู้สึกถึงอะไรบ้าง
เข้ามาเหรออันดับแรกก็เห็นคุณยายคนนี้แหละ
อ่าฮะ
หลังบ้านเห็นผู้ชายยืนอยู่แต่คิดอยู่ข้างหลังค่ะแต่คิดว่าไม่น่าเกี่ยวกับประเด็นของเรื่องนี้พี่เจเหมือนเขามันมันเหมือนอารมณ์แบบผีข้างบ้านแล้วมาแวบดูอะ
อยู่ไหนครับ ขี้เสือกผีขี้เสือก
ผีเหลือง
ผีขี้เสือกหน้านี้
ใส่เสื้อสีน้ำตาลเสื้อเชิ้ตสีน้ำตาลลายๆแล้วก็แบบมาชะโงกดูแบบ
อ่า
<coughs> อย่างเงี้ยกระแอมแบบ
ครับอืม
<coughs> อย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อกี้รู้สึกถึงเด็กผู้ชายพี่เจ
อุ้ยเหรอ
รู้สึกถึงเด็กผู้ชายที่โตหน่อยนะอารมณ์แบบเจ็ดขวบถึงสิบขวบประมาณเนี้ย
อืม ทำอะไร ก็หลงมาอีกเหมือนกัน
ก็วิ่งวิ่งวิ่งอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่า
อ๋อ
มาจากไหนเพราะว่าก็ไม่น่าใช่กุมารไม่เห็นมีกุมารอยู่ที่หิ้งไม่มีกุมารเคยเลี้ยงอ๋อ
เคยเลี้ยงค่ะ แต่เอาไป เขาเอาไปทิ้งแล้ว
จำเริญแล้ว อืม
อ่าฮะ เอาไปทิ้งแล้ว
ค่ะ
โอเค
ก็อาจจะยังไม่ไปตาม วัตถุ
นี่เขายืนอยู่นี่นะ ยืนอยู่นี่นะ
ค่ะ
อ่ะกล้องขอกล้องกว้างมาตัวหนึ่งมา ไหนเขาอยู่ไหนคุณส้ม
แต่กลางคืนเหมือนมีอะไรวิ่งในเนี้ยพี่ใช่
จริงป่ะหนูหนูเปล่า
แต่หนูก็คิดว่าหนูเหมือนกันที่คิดกันทั้งบ้าน
อยู่อยู่ตรงตรงนั้นแหละค่ะพี่เจ
นี่นะดวงเนี้ยกับ
ยาย
กุมารเนี่ยคิดว่าเป็นดวงเดียวกันไหม หรือ
หนูคิดว่าใช่หนูคิดว่ากุมารที่น้องเอามาแต่แรกก็คือเด็กคนนี้แหละ
เด็กคนนี้นะ
ใช่ไม่ใช่เป็นกุมารจริงๆ
แล้ว เหรอแล้วเด็กคนนี้กับคุณยายรู้จักกันไหม
ไม่รู้ค่ะแต่เคยเจอกัน
อืม
ดิวกัน
อุ้ยผีเดียวกัน
ผีดิวกันทำงานร่วมกันแต่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
อืม อืม อืม
เอออย่างที่เด็กเล่านะเด็กจะบอกว่าผมจะแบ่งวันกันครับ
อืม
มันจะมีบางวันที่เราจะเคี้ยวก็เคี้ยวอย่างเดียว
ใช่
บางวันที่เราจะเล่นก็เล่นอย่างเดียวเป็นไหม
เป็น
จริงเหรอ
บางวันถ้ารถล้มอ่ะไม่เคี้ยวปากก็คือรถล้มเลยแล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงดินข้างรถ
มามานี่มาหาพี่ปา เขาอยู่ไหน
เขาขี่คอน้องปลาอยู่นั่งอยู่บนไหล่ซ้าย
คุณรู้สึกหนักไหม
ข้างนี้เป็นตลอดทั้งข้าง
ผมเอางี้นะคุณปาคุณตั้งสติดีๆนะ คุณอย่าฟังสิ่งที่เขาพูดแล้วคุณ
ไม่ข้างนี้หนูไปหาหมอบ่อย
เอาไปสัมผัส เป็นอยู่แล้วใช่ไหม
เป็นอยู่แล้วที่หนูบอกทุกคน
อ่า
ว่าหนูจะเป็นอยู่เนี่ยข้างนี้บางทีก็หายใจไม่ออกบางทีก็หนักบางทีก็แบบเมื่อยอะไรเงี้ยเป็นอยู่แต่ข้างเดียวทั้งตัว
ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
ยายเขาลงมาช่วงบริเวณหน้าอกค่ะ แน่นหน้าอกไหมคะ
ตอนนี้เป็นยันถึงปลายนิ้วอะค่ะพี่ข้างเดียว
หนักใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ขนลุก
ผมจับไม่เจอชีพจรเขาอะ
เอ่อ เดี๋ยวเขายังไม่ตุย
จริง
ไม่โดน
ผมจับไม่เจอชีพจรเขา
ก็อยู่ตรงข้อหรือเปล่า
ขออนุญาตนะ
ตรงข้อตรงข้อ
มามามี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  มันมันเบามากผมผมคุยกับเขาได้ไหม ยาย ยายทำไมไม่จบไม่สิ้นน่ะยาย
ก็จะเอาร่างเนี้ย
เอาได้ไง
ดิวแล้วอ่ะ
ดิวยังไงคุณไปตอบรับเหรอ
ตอนที่เขาตายรอดตายมาแล้วรอบหนึ่ง
คุณตายมาแล้วรอบหนึ่งเพราะว่าคุณบอกเพราะชื่อตอนว่า ตายแล้วเกิดใหม่ใช่ไหมผมจำชื่อตอนไม่ได้
จำไม่ได้
ใช่ใช่
ถูกป่ะ
ตายแล้วฟื้นประมาณนี้
ตายแล้วฟื้น
คือตอนที่เขาตายมาแล้วรอบหนึ่งอ่ะยายอ่ะจองร่างนี้แล้ว
คุณฝืนเขาอยู่ใช่ไหม
จะเคี้ยวปากใช่ไหม
ใช่แล้วเหมือนจะร้องไห้ หนูก็ไม่รู้ทำไม
ยายจะพูดอะไรยายพูดเลยยายพูดเลย
พูดผ่านตาเลยยาย
มาเลยมายายอยากได้อะไร ใคร แม่คุณปานะโอเคโอเค ยายพูดอะไรยายพูดเลยเขาอยากจะทำอะไร ปา
เหมือนจะร้องอะค่ะ
ร้องมาเลยมายาย
ปล่อยเลย
ยายจะเอาอะไร ยายจะเอาอะไร ยายแต่ทำนิสัยไม่ดีอย่างนี้ดิยายจะเอาอะไรยายพูด
ยายทรมานเหรอ
ยายจะเอาอะไร
ใจที่หนูรู้สึกอ่ะเขาบอกว่าอย่ามายุ่งกับกู เหมือนเป็นคำขอนะไม่ใช่เป็นคำไล่นะ แต่เขาแค่พูดไม่เพราะ
อย่ามายุ่งกับกู
ใช่
ยายยายตอนนี้ยายกำลังยุ่งกับร่างร่างหนึ่งที่เขา มีเจ้าของแล้วยายเข้าใจป่ะ
ก็มันให้กูแล้ว
ใครไปให้ ปาบอกดิว่าปาไม่ได้ให้ ปาให้ยายเหรอ
หนูไม่รู้อ่ะ
มันมีแว็บหนึ่งตอนเรากำลังจะเสียไหมว่าเราแบบ
มีค่ะเสียแล้วทีนี้คนที่บ้านเขาไหว้
ว่าเราแบบ เออว่าแบบใครสักคนหนึ่งอ่ะพูดว่าแบบ
พวกแม่
อืม
ว่า เขาไหว้ขอให้หนูฟื้นมา
ใช่
ถูกไหม
ว่าใครเอาใครช่วยได้ก็ขอให้ช่วยใช่ไหม
แม่แม่ปั๊มมาเหรอแม่สวัสดีครับตอนนั้นเหตุการณ์เป็นไงแม่
ใช่
เขาหมอโทรบอกว่าเสียแล้วเหรอหรือว่าไง
จ้ะ
เขาจะขออะไร ขอปั๊มเหรอ
จ้ะ
แล้วแม่ว่าไงครับ
แม่บอก แม่ให้ปั๊ม
ให้ปั๊มนะ
จ้ะ
อ่าฮะแล้วแม่ได้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออะไรไว้ไหมว่าให้เขารอด
ไม่ได้พูดนะ
ไม่มีเลย
จ้ะ
ที่ขอโนราแม่
แม่ขอโนราไว้เหรอ
ที่พี่บ่าวแกขออ่ะ
อ๋อที่ว่าบอกไปตาเขาบ่นที่บ้าน
ครับ
จ้ะตาบอกว่าให้ลูกหลานรอดปลอดภัยเดี๋ยวจะไปทำพิธีให้อะไรอย่างเนี้ย
ตาอยู่ทางใต้
จ้ะตาก็ขอที่บ้านคือที่บ้านมันมีตาหลวงอยู่
อ๋อเขาขอที่บ้าน
ปา ปาบอกยายไปสิไม่ได้ให้ร่าง หนูไม่ได้ให้ร่างยายพูดเลย เขาไม่ให้พูด
เขาไม่ให้พูด
อืมพูดเลย
พูดเลยพยายาม
พูดเลย
หนูไม่ได้ให้ร่าง
เออแค่นั้นแหละ
หนูไม่ได้ให้ร่างยาย
หนูไม่ให้ร่างยาย
อืม
เสียงเขายังไม่มีความมั่นใจเลย
แล้วคราวเนี้ยเรามั่นใจตัวเองเลยว่าตัวเราเป็นตัวเราไม่ได้ให้ร่างใครไม่ได้ให้สัมภเวสีที่ไหนมาสถิต
บอกชื่อเก่าและชื่อใหม่ด้วยเลย
เออบอกไปเลยไอ้เปลี่ยนแล้วก็บอกไปเลย ชื่อ ชื่อเก่า
อมรรัตน์เขียวบุญจันทร์
ชื่อใหม่ที่เปลี่ยนแล้ว
กฤษพรเขียวบุญจันทร์ค่ะ
อยู่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่สามสิบสี่ทับสี่หนึ่งสี่
อ่า
หนูไม่ได้ให้ ยาย
หนูไม่ได้ให้ร่างนี้กับยาย
หนูไม่ได้ให้ย่าร่างนี้กับยาย
หนูไม่ให้ร่างนี้กับยาย
หนูไม่ได้ให้ร่างนี้กับยาย
แล้วก็แล้วก็สัมภเวสีอื่น
และสัมภเวสีอื่นๆ
ๆอ่ากุมารทอง
กุมารทอง
หรือปู่ย่าตายาย
หรือปู่ย่าตายาย
ก็ห้ามมาสถิต
ห้ามมาสถิต
ยายว่าไง
ยายกระเด้งออกไปยืนอยู่ตรงกระทะ
เอาจริงๆนะกระเด้งเลยเหรอกระเด้งทำไมทำไมถึงกระเด้ง
กระเด้ง กระเด้งเพราะว่าน้องเขามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาวึดขึ้นมาว่าเขาไม่ให้อ่ะจิตเขานะ
จิตปฏิเสธ
ใช่แต่มันไม่ได้เป็นตลอดเวลาเหมือนใจเขามันไม่มีความมั่นคงเลยอะ
อืม
แต่มันจะมีวึดหนึ่งแค่เสี้ยววินาทีเองอะที่มันวึดมาว่าเขาไม่ให้
อืม อือฮึ
ยายเด้งออกไปเลย
นั่นแปลว่ายายมีสิทธิ์ที่จะกลับมา
ใช่ค่ะ
ในเด็กนี่ก็อยู่
ก็อยู่ข้างๆเขาคลอเคลียเขาอยู่
อ๋อฮะ
เหมือนตอนหนูเลี้ยงอะหนูรับเป็นลูกเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะหนูเรียกลูก
อืมเพราะเนี่ยเขาก็เรียกแม่เหมือนกัน
อืม
อุ้ย เราทิ้งกุมารนี้ไปแล้วใช่ไหมหรือว่าให้ใคร
หนูเอาไปไว้บ้านหมอดูที่เขารับทำ ที่ใต้
อ๋อไปใต้นู่นเลยเหรอ
ใต้เลยค่ะ
เอาไปฝากเขาไว้อะ
ฝากใครแม่
เอาฝากเขาไว้เขาบอกเขาจะเลี้ยงเอง
ที่ หมอเนี่ยพาไปดูหมอแล้วก็บอกเอามาเดี๋ยวก็จะเลี้ยงให้รับดูแลให้
หมอเดียวกันกับที่ทำไอ้นี่ให้ใช่ไหมฮะ คนเดียวกันไหมคนละคนนะ
คนละคนค่ะ อันนี้ที่นี่
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองกันนะครับคุณส้ม
ขออนุญาตนะคะ อืม มันหวิวอ่ะพี่เจ
เป็นไง
มันเป็นความรู้สึกหวิวหวิวแบบวีดเหมือนใจจะขาดอ่ะ
อันนี้เราขึ้นมา มันจะมีห้องมันจะมีเตียงนอนสีแดงอยู่นะ
ใช่พี่
ใครนอนเตียงนอนสีแดง ป้า
ค่ะ
เตียงนอนสีแดงใคร
น้องชายค่ะ
น้องชาย
ชงบันไดเลยนะนี่
อือหือทั้งผ้าปูทั้งเตียงนอน
ถาม ใช่ถามนิดนึงนะคะมีใครในบ้านนี้หรือคนที่อยู่บริเวณชั้นสองเนี้ยปวดก้นกบปวดสะโพกปวดขา
อือหือ พี่โอมา อ่ะ
แฟนแม่
อืม หนูรู้สึกหนูปวดอยู่ดีหนูปวดตั้งแต่ก้นกบร้าวลงไปแล้วก็ปวดฝ่ากลางฝ่าเท้าแล้วก็ปวดขาปวดสะโพก
ว่า อือหือ มันเป็นภาวะของอะไร ของบ้านของดวงวิญญาณของพลังงาน
คือ ของดวงวิญญาณพี่เจ
ครับ
ของดวงวิญญาณด้วยแล้วก็ของ หนูมองว่าไอ้ดวงวิญญาณที่มันสถิตอยู่บริเวณชั้นสองเนี่ยที่เป็นคุณยายแก่ๆเนี่ยมันไม่ได้มา
อืม
เล่นเกมกับน้องแค่คนเดียวอะเหมือนไม่ได้เอาเอาเอาเรื่องน้องแค่คนเดียวอะแต่เหมือนมันพยายามที่จะจูงใจให้คนในบ้านอะ
อืม
ถ้าไม่มีความเถียงกันแตกคอกันก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเจ็บป่วยแบบเนี้ย
ทะเลาะกันไหม
ทะเลาะ
แตกคอกันเหรอ
ใช่
แต่คอหนูกับแฟน
อืม
เพิ่งแตกกันไป
ตอนนี้ก็คือเลิกลากันแล้ว
เลิกลากันแล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะ
มันเล่นเกมกับคนทั้งบ้าน
ใช่มันพยายามที่จะ คือมันมันแฝงคนนี้ได้ก็เลยมีอาการกับคนนี้หนักสุด
อืม
แต่กับคนอื่นมันแฝงเขาไม่ได้เต็มที่ก็คือไปยืนจ้องไปทำให้เขาเจ็บป่วยหรือไปทำให้เขาแตกคอกัน
อืม
ซึ่งมันเป็นภาวะกดดันที่วิญญาณมันสร้างสถานการณ์หรือสภาวะอันนี้เกิดขึ้น
อืม
แล้วหนูไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับตรงนี้มันเป็นใจกลางบ้านด้วยหรือเปล่าเพราะมันอยู่ตรงกลางพอดี
โอเค อือฮึ ถ้าจะพูดถึงชัยภูมิอาจารย์โอมันบอกไหมว่าสิ่งที่คุณส้มพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากชัยภูมิ
อืมจริงๆแล้วมัน มันเป็นตึกเนี่ยเวลาเราวางเรื่องของชัยภูมิภายในเนี่ย
อืม
มันยากพี่เจเพราะมันเล็กมาก
ครับ
แต่ถามว่ามีผลกระทบไหมถ้าชัยภูมิภายในเนี่ยมันมีการที่วางตำแหน่งไม่ถูกมันมี
ครับ
อันนี้แน่นอน
อ่าฮะ
อ่าฮะแต่จะกระทบมากกระทบน้อยก็ต้องมาดูตำแหน่งของนั้นสิ่งสิ่งนั้น
อืมอย่างเช่นว่าไปทำให้สกปรกทางฝั่งฝั่งหนึ่ง
อ่า อ่า
หรือทางทิศทิศหนึ่ง
ใช่
หรือทิศนั้นเหม็นหรือเน่าหรือเสีย
อันนั้นอันนั้นก็ทำให้คนในบ้านเนี่ยมีปัญหาแน่นอน
อือฮึ
อ่าฮะเพราะว่ากลิ่นเหม็นเนี่ยมันจะส่งผลในการที่ทำให้คนเนี่ยทั้งป่วยทั้งแตก
อืม
อืม
แต่อันนี้ผมยังไม่เห็นเรื่องกลิ่นแต่สิ่งที่เห็นคือมีการจัดวางของไม่เป็นระเบียบแค่นั้นเอง
อย่าง อ่าก็รก
แม่เคยเลี้ยงกุมารหรือเคยแทงลูกไหมคะ
แม่เคยแท้ง
เห็นเด็กอยู่ในห้อง
อุ้ย
แต่คนละตัวกับไอ้กุมารตัวเมื่อกี้
เหรอ
แต่ว่าเป็นเด็กอายุประมาณแบบ ไม่เกินแปดขวบเต็มที่นะ
อืม
แล้วก็อันนี้ไม่ชัดเจนว่าผู้หญิงหรือผู้ชายแต่หนูเอียงไปทางผู้ชายนะแม่
อืม
จ้ะ
จ้ะเขาเป็นความรู้สึกรักแต่น้อยใจทำไมไม่เห็นรักเขาเลยทำไมไม่เห็นทำบุญให้เขาบ่อยกว่านี้เลยทำไมเขามาเข้าฝันแล้วไม่จำเขาไม่ได้ทำไมเขาปีนตัวแล้ว
ไม่รู้สึก
ไม่ไม่รู้สึกใช่
อืม
เป็นความรู้สึกแบบนั้นมากกว่า
อืม
น้อยใจ ทำบุญให้เขาบ่อยๆแล้วก็
จ้ะ
มีอะไรก็คุยกับเขาค่ะเขายังรักเราอยู่
จ้ะ